ประธาน สภาพัฒนาการเมือง ผมร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์ กระทุ่มเขตประธานศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนภาคประชาชน ในนามคณะจัดงานสมัชชา ชุมชนคนจันทร์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด สมัชชาชุมชนคนจันทร์สู่ชุมชนท้องถิ่นร่วมกันจัดการตนเองในวันนี้ ชุมชนท้องถิ่นซึ่งประกอบไปด้วยหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและภูมินิเวศ เป็นรากฐานของสังคมที่มีการบริหารจัดการทุนคน องค์กรชุมชนทรัพยากรดินน้ำป่าเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา ชุมชนตนเองไปสู่เป้า แห่งความยั่งยืน คนในชุมชนมีจิตสำนึกสาธารณะรู้เป้าหมาย เชื่อมั่นวิถีและพลังชุมชน มีความสามารถในการจัดการชุมชนและจัดความสัมพันธ์กับภาคี โดยใช้แผนการจัดการความรู้และทุนชุมชนในการแก้ไขปัญหาพัฒนาตนเองทุกด้านอย่างเป็นระบบ เพื่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการส่งเสริมพัฒนาให้ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองต้องเพิ่มบทบาทของภาคประชาชน ในการกำหนด อนาคตของชุมชนท้องถิ่นตามความหลากหลายของวัฒนธรรมและวิถีชุมชน มีกระบวนการทำงานร่วมระหว่าง หน่วยงานภาครัฐ ท้องถิ่นท้องที่ และชุมชน นำไปสู่การสร้างสังคมไทยอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน การจัดเวทีสมัชชาชุมชนคนจันทร์สู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก สภาพัฒนาการเมืองหรือสพม.และสำนักงานปฏิรูปเพื่อสังคมไทยที่เป็นธรรม หรือสปล.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดเวทีสมัชชาที่เชื่อมโยง พลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดง ความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชนท้องถิ่นร่วมจัดการตนเอง รวมทั้งนำเสนอแผนที่ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการผลักดันแผนชุมชนท้องถิ่นร่วมจัดการตนเองให้นำพาไปสู่การปฏิบัติได้อย่างจริงจัง การจัดเวทีสมัชชาในครั้งนี้ ประกอบไปด้วย ผู้แทนจากหน่วยงานราชการภาคเอกชนภาคประชาสังคม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสภาองค์กรชุมชนตำบล และประชาชนทั่วไป จำนวนทั้งสิ้น 400 คน ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่าน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการ เป็นอย่างยิ่งที่ได้อนุเคราะห์ด้านสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆในการจัดเวทีรวมทั้งขอบคุณ องค์กรร่วมจัดและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้การจัดเวทีสมัชชาในวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีบัดนี้ได้เวลาสมควร ให้ขอเรียนท่านประธานดร.รัตดาวรรณ ตันติพิทยาพิทักษ์ได้กล่าวเปิดงานสมัชชาชุมชนคนจันทร์สู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองและกล่าวปาฐกถา พิเศษในหัวข้อสำนึกพลเมืองเป็นโอกาสต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ